เพอร์ซี่ แจ็กสัน กับสายฟ้าที่หายไป ให้เสียงโดย ฝนไหม้ บทที่ 1 ผมเผลอทำครูสอนคณิตเบื้องต้นระเหยเป็นไอไปซะแล้ว สวัสดี ผมชื่อเพอร์ซี่ แจ็กสัน ผมอายุครบ 12 ปีไปเมื่อ 2-3 เดือนก่อน ผมเป็นนักเรียนประจำของโรงเรียนยองซี โรงเรียนเอกชนสำหรับเด็กที่มีปัญหา ในย่านอัพสเตท เมืองนิวยอร์ก ถามว่าผมเป็นเด็กที่มีปัญหาไหมงั้นเหรอ คำตอบก็คือใช่ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ผมสามารถพิสูจน์คำตอบนั้นได้จากช่วงเวลาไหนก็ได้ในชีวิตสั้นๆ อันแสนจะขมขื่นของผม แต่อะไรๆมันก็เริ่มแย่หนักขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว ในระหว่างที่ชั้นเรียนเกรด 6 ของเรากำลังไปทัศนศึกษาที่แมนฮัตตัน เด็กที่มีปัญหาทางจิต 28 ราย กับคุณครู2คนบนรถโรงเรียนสีเหลือง มุ่งหน้าสู่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทน เพื่อศึกษาวัตถุโบราณสมัยกรีกและโรมัน ผมรู้ ผมรู้ แค่ฟังก็ทรมานจะแย่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่การทัศนศึกษาส่วนใหญ่ของยองซีก็น่าเบื่อแบบนี้แหละ โชคยังดีที่ครั้งนี้มีคุณบรันเนอร์ ซึ่งเป็นครูสอนวิชาภาษาละติน เป็นคนนำการทัศนศึกษา นั่นจึงทำให้ผมใจชื้นขึ้นได้บ้าง คุณบรันเนอร์เป็นชายวัยกลางคนที่ต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้รถเข็นไฟฟ้า ผมของเขาบางและมีเครารุงรัง เขาชอบสวมเสื้อแจ็คเก็ตสักหลาดผิวเป็นขุยๆ และยังมีกลิ่นเหมือนกาแฟ ดูๆไปก็ไม่ใช่คนที่เจ๋งอะไรหรอก แต่เขามักจะมีเรื่องสนุกๆ และเรื่องตลกมาเล่าให้เราฟังเสมอ แถมยังมีเกมให้พวกเราเล่นในชั้นเรียนอีกด้วย นอกจากนี้เขายังสะสมชุดเกราะและอาวุธสมัยโรมันอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเขาเลยเป็นครูคนเดียวที่ไม่ทำให้ผมหลับในห้องเรียน ผมหวังว่าการมาทัศนศึกษาครั้งนี้ก็คงจะไปได้สวย อย่างน้อยก็หวังว่าตัวผมเองจะไม่ก่อปัญหาอีก แต่โอ้ ผมคิดผิดไปจริงๆ เห็นไหม เรื่องแย่ๆมักจะเกิดขึ้นในการทัศนศึกษา อย่างสมัยเกรด 5 ที่โรงเรียนก่อน ผมไปทัศนศึกษาที่สมรภูมิซาราโทกา และผมก็ดันเล่นแผงๆกับปืนใหญ่สมัยสงครามปฏิวัติ ถึงปืนใหญ่จะไม่ได้เล็งไปที่รถโรงเรียนก็เถอะ แต่แน่นอนว่าผมก็ยังโดนไล่ออกอยู่ดี และก่อนหน้านั้นตอนเกรด 4 ผมไปเยี่ยมชมเบื้องหลังการทำงานของบ่อฉลามที่มารีนเวิลด์ ผมเหมือนจะไปดึงคันโยกผิดอันเข้า ทั้งชั้นเรียนก็เลยได้ว่ายน้ำกันโดยไม่ได้คาดหมาย ส่วนก่อนหน้านั้นก็ แค่นี้คุณก็คงพอนึกภาพกันออกแล้วสินะ ดังนั้นครั้งนี้ผมก็เลยตั้งใจว่าจะทำตัวดีๆหน่อย ตลอดเส้นทางเข้าเมือง ผมพยายามอดทนอดกลั้นกับแนนซี่โบโบฟิตมาตลอด ยายสาวหัวแดงหน้าตกกระ ซ้ำยังเป็นโรคขี้ขโมย เธอกำลังปาแซนด์วิชเนยถั่วซอสมะเขือเทศใส่หลังหัวของโกรเวอร์ ซึ่งเขาเป็นเพื่อนสนิทของผม โกรเวอร์มักถูกแกล้งอยู่เสมอ เพราะเขาตัวผอมกระหร่องแถมยังขี้แย เขาคงซ้ำชั้นมาหลายปีแล้ว เพราะว่าเขาเป็นเด็กเกรด6คนเดียวที่มีสิว และเริ่มมีเคราบางๆขึ้นตรงคาง แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือเขาเป็นคนพิการนี่สิ เขามีจดหมายขอละเว้นวิชาพละศึกษาตลอดชีวิต เนื่องจากโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อที่ขา ท่าเดินของเขาดูตลก เหมือนทุกก้าวจะทำเขาเจ็บปวด แต่อย่าให้ท่าเดินนั้นหลอกคุณเชียวล่ะ คุณน่าจะได้เห็นเขาวิ่งในวันที่โรงอาหารมีของโปรดของเขา อย่างไรก็ตาม แนนซี่โบโบฟิตยังคงปาเศษแซนด์วิชไปติดผมหยิกสีน้ำตาลของเขาไม่หยุด และเธอก็รู้ด้วยว่าผมทำอะไรไม่ได้ เพราะตอนนี้ผมติดทัณฑ์บนอยู่ ครูใหญ่ขู่ผมแทบตายว่าจะไล่ผมออก ถ้าหากมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ในการทัศนศึกษาครั้งนี้ ฉันจะไปจัดการยายนั่น ผมบ่นพึมพำ โกรเวอร์พยายามปรามผมเอาไว้ ไม่เป็นไรหรอก ยังไงฉันก็ชอบเนยถั่วอยู่แล้ว เขาฉากหลบอาหารกลางวันของแนนซี่อีกครั้ง พอกันที ผมแทบจะผุดลุกขึ้นยืน แต่โกรเวอร์พยายามรั้งตัวผมเอาไว้ นายติดทัณฑ์บนอยู่นะ เขาเตือน นายก็รู้นี่ว่าใครจะเป็นคนโดนเล่นงานถ้าเกิดเรื่องขึ้น พอมองย้อนกลับไปแล้ว ผมน่าจะจัดการกับแนนซี่โบโบฟิตซะตรงนั้นและเดี๋ยวนั้นเลย เพราะการถูกพักการเรียนแทบจะกลายเป็นเรื่องขี้ประติ๋ว เมื่อเทียบกับความวุ่นวายที่ผมกำลังจะเข้าไปพัวพันด้วย คุณบรันเนอร์พาพวกเราเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ เขานำหน้าอยู่บนรถเข็น พาพวกเราเดินผ่านห้องจัดแสดงหลังใหญ่ที่มีเสียงก้อง ผ่านรูปปั้นหินอ่อนและตู้กระจก ซึ่งจัดแสดงเครื่องปั้นดินเผาโบราณวาดลวดลายสีดำและสีส้ม ผมทึ่งที่ของเหล่านี้มีอายุเก่าแก่ถึง2หรือ300กว่าปี คุณบรันเนอร์พาพวกเรามายืนล้อมรอบเสาหินสูง30ฟุต ซึ่งมีสฟิงซ์ตัวใหญ่ตั้งอยู่ข้างบน จากนั้นก็เริ่มเล่าว่ามันเป็นเครื่องหมายของหลุมศพ เป็นศิลาจารึกที่ทำขึ้นในพิธีศพของเด็กผู้หญิงวัยขนาดพวกเราคนหนึ่ง เขายังพูดเกี่ยวกับอักษรซึ่งสลักอยู่ด้านข้าง ผมพยายามจะฟังสิ่งที่เขาพูดเพราะมันน่าสนใจดี แต่คนอื่นๆรอบๆตัวกลับเอาแต่คุยจ้อไม่หยุด และทุกครั้งที่ผมหันไปบอกให้พวกเขาหุบปาก ครูผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ชื่อคุณนายดอดก็จะส่งสายตาประสงค์ร้ายให้กับผม คุณนายดอดเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ซึ่งมาจากจอร์เจีย เธอมักจะใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนังสีดำทั้งที่อายุก็ตั้ง50ปีแล้ว เธอดูโหดพอที่จะขี่รถฮาร์เลย์เข้าไปในล็อกเกอร์ของคุณได้เลยล่ะ คุณนายดอดสอนที่ยองซีมาได้ครึ่งปีแล้ว นับตั้งแต่ตอนที่ครูสอนคณิตศาสตร์คนก่อนของเราสติแตกไป ตั้งแต่วันแรกที่มาสอน คุณนายดอดก็หลงรักแนนซี่โบโบฟิตและคิดว่าผมเป็นเด็กนรก เธอชอบชี้นิ้วโกงๆมาที่ผมพร้อมกับพูดว่า เอาล่ะที่รัก ด้วยน้ำเสียงหวานหู และผมก็รู้เลยว่าผมจะโดนกักบริเวณหลังเลิกเรียนไปอีกประมาณ1เดือน ครั้งหนึ่งเธอเคยให้ผมนั่งลบคำตอบในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มเก่าๆจนถึงเที่ยงคืน ผมบอกโกลเวอร์ว่าผมไม่คิดว่าคุณนายดอจะยังเป็นคนอยู่ด้วยซ้ำ โกลเวอร์จ้องหน้าผมเขม็งและพูดว่า นายพูดถูกที่สุดเลย คุณบรันเนอร์ยังคงพูดเรื่องศิลปะกับพิธีกรรมเกี่ยวกับการตายของชาวกรีกต่อไป จนกระทั่งแนนซี่โบโบฟิตหัวเราะคิกคัก เมื่อได้เห็นร่างเปลือยของผู้ชายบนศิลาจารึก ผมเลยหันไปบอกว่าหุบปากสักทีได้ไหม เสียงผมคงจะดังกว่าที่คิดเอาไว้ เพราะทั้งคณะพากันหัวเราะกันยกใหญ่ และนั่นทำให้คุณบรันเนอร์หยุดพูด คุณแจ็คสัน เธอมีความเห็นอย่างนั้นเหรอ หน้าของผมแดงก่ำ ไม่ครับ คุณบรันเนอร์ชี้ไปที่รูปภาพรูปหนึ่งบนศิลาจารึก บางทีเธออาจจะเล่าให้พวกเราฟังได้ว่ารูปนี้แสดงถึงอะไร ผมมองภาพสลักและรู้สึกโล่งอก เพราะผมจำภาพนี้ได้ มันคือภาพของโคนอสที่กำลังกินลูกๆตัวเองใช่ไหมครับ ใช่แล้ว คุณบรันเนอร์พูด แต่เห็นได้ชัดว่ายังไม่พอใจ และที่เขาทำแบบนั้นก็เพราะว่า ผมเค้นความจำออกมาจากหัว โครนอสเป็นราชาแห่งเทพแล้ว เทพเหรอ คุณบรันเนอร์ท้วงขึ้น ไททัน ผมรีบแก้คำพูดของตัวเอง เขาไม่ไว้ใจลูกๆของตัวเองที่เป็นเทพ โคนอสก็เลยกินลูกๆ ใช่ไหมครับ แต่ภรรยาของเขาเอาทารกซุสไปซ่อน และเอาหินให้โครนอสกินแทน ต่อมาเมื่อซุสโตขึ้น เขาก็หลอกล่อให้โคนอสที่เป็นพ่อของตนขย้อนบรรดาพี่ๆของเขาออกมา แวะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งข้างหลังผมร้องขึ้น และมันก็เลยกลายเป็นสงครามครั้งใหญ่ระหว่างเทพกับไททัน แล้วเทพก็เป็นฝ่ายชนะ มีเสียงหัวเราะคิกคักมาจากในกลุ่มเด็กนักเรียน ข้างหลังผมแนนซี่โบโบฟิตพูดเบาๆกับเพื่อน อย่างกับว่าจะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างนั้นแหละ ในประกาศรับสมัครงานก็ไม่เห็นมีเขียนเลยว่า จงอธิบายว่าทำไมโครนอสถึงกินลูกๆของตัวเอง แล้วทำไมกันคุณแจ็คสัน คุณบรันเนอร์พูดกับผม ช่วยตอบคำถามอันยอดเยี่ยมของคุณโบโบฟิตหน่อยสิว่าทำไมเรื่องพวกนี้ถึงมีความสำคัญกับชีวิตของเรา โดนจนได้ โกรเวอร์พูดเบาๆ เงียบไปเลย โบโบฟิตยุปากใส่โกรเวอร์ หน้าเธอตอนนี้แดงเสียยิ่งกว่าผมของเธอซะอีก ในที่สุดแนนซี่ก็โดนเล่นบ้างแล้ว คุณบรันเนอร์เป็นคนเดียวที่ได้ยินคำพูดไม่เข้าท่าของเธอ เหมือนกับว่าเขามีหูเรดาร์ยังไงอย่างนั้น ผมครุ่นคิดถึงคำถามนี้ก่อนที่จะยักไหล่ขึ้น ผมไม่รู้เหมือนกันครับ เข้าใจละ คุณบรันเนอร์ดูท่าทางผิดหวัง เธอได้คะแนนครึ่งหนึ่งคุณแจ็คสัน ความจริงแล้วซุสผสมมัสตาร์ดกับไวน์ให้โครนอสดื่ม มันทำให้โครนอสสำรอกลูกๆของเขาออกมาอีก5 คน ในฐานะที่เป็นเทพซึ่งคงความเป็นอมตะ ทั้งหมดจึงเติบโตอยู่ภายในท้องของไททันโดยไม่ถูกย่อย เหล่าเทพโค่นล้มพ่อของพวกเขาเอง หั่นโครนอสเป็นชิ้นๆด้วยมีดเคียว และโปรยเศษซากที่เหลืออยู่ของเขาลงไปในนรกทาทารัส ซึ่งเป็นส่วนที่ลึกที่สุดใต้พื้นพิภพสำหรับข่าวดี ตอนนี้ได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว คุณนายดอสกรุณาพาเด็กๆออกไปด้านนอกด้วยครับ ทางคณะค่อยๆเดินออกไป เด็กผู้หญิงเอามือกุมท้อง ส่วนเด็กผู้ชายเล่นผลักกันไปมาอย่างไร้สาระ โกรเวอร์กับผมกำลังจะเดินตามออกไป แต่คุณบรันเนอร์พูดขึ้นมาว่า คุณแจ็คสัน ผมกะเอาไว้อยู่แล้วเชียว ผมบอกโกรเวอร์ว่าให้เดินไปก่อน จากนั้นก็หันไปหาคุณบรันเนอร์ ว่ายังไงครับ แววตาของคุณบรันเนอร์เคร่งขรึมจริงจัง ดวงตาสีน้ำตาลลึกล้ำคู่นั้น ดูเหมือนผ่านโลกมานานหลายพันปีเห็นจะได้ สายตาของเขาเหมือนกับเห็นซึ้งถึงทุกเรื่องราวในโลก เธอต้องพยายามหาคำตอบต่อคำถามของครูให้ได้นะ คุณบรันเนอร์บอกผม เกี่ยวกับพวกไททันน่ะเหรอครับ เกี่ยวกับชีวิตจริง และการประยุกต์เพื่อนำมันไปใช้ อ๋อ สิ่งที่เธอได้เรียนรู้จากครู มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด และครูก็หวังว่าเธอจะมองมันแบบนั้นด้วย ครูต้องการให้เธอพยายามให้ถึงที่สุด เพอร์ซี่ แจ็คสัน ผมชักอยากจะอาละวาดเสียแล้ว ผู้ชายคนนี้จะเอาอะไรกับผมนักหนา คุณบรันเนอร์มักคาดหวังให้ผมทำได้ดีเทียบเท่าคนอื่นๆ ทั้งๆที่ความจริงผมเป็นโรคภาวะบกพร่องทางการอ่านและการสะกดตัวอักษร ซึ่งเนื่องมาจากความผิดปกติของสมอง รวมไปถึงโรคสมาธิสั้นด้วย ในชีวิตผมไม่เคยได้เกรดสูงกว่า C ลบเลยด้วยซ้ำ ไม่สิ จริงๆแล้วเขาไม่ได้คาดหวังให้ผมทำได้ดีเทียบเข้ากับคนอื่นๆหรอก แต่เขาคาดหวังให้ผมทำได้ดีกว่าคนอื่นต่างหาก ผมจำชื่อและรายละเอียดเกี่ยวกับคนในประวัติศาสตร์พวกนั้นไม่ได้ด้วยซ้ำ ยิ่งถ้าให้สะกดชื่อแล้วด้วย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ในระหว่างที่ผมกำลังบ่นพึมพำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการพยายามให้มากขึ้นนั้น คุณบรันเนอร์กลับจ้องมองที่ศิลาจารึกด้วยสายตาที่เศร้าสร้อย เนิ่นนาน ราวกับว่าเขาเคยไปร่วมงานพิธีศพของเด็กผู้หญิงคนนี้ และแล้วเขาก็เรียกผมออกไปทานอาหารกลางวันข้างนอก ทั้งชั้นเรียนนั่งรวมกันอยู่ตรงบันไดหน้าพิพิธภัณฑ์ จากตรงนี้เราสามารถมองดูคนเดินผ่านไปมาบนถนนสาย 5 ได้ บนฟ้ามีพายุกำลังก่อตัว ผมไม่เคยเห็นเมฆในเมืองที่ไหนมีสีดำเท่านี้มาก่อน มันอาจเป็นเพราะการที่โลกร้อนขึ้น หรืออะไรทำนองนั้นก็ได้ เพราะตั้งแต่หลังคริสต์มาสมา อากาศในนิวยอร์กก็เริ่มจะเพี้ยนๆไปแล้ว เช่นมีพายุหิมะครั้งใหญ่ น้ำท่วม ไฟป่าที่เกิดจากฟ้าผ่า และอีกมากมายหลายอย่าง ผมจะไม่แปลกใจเลยถ้าตอนนี้มีพายุเฮอริเคนพัดเข้ามา แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครทันสังเกต เด็กผู้ชายบางคนกำลังเอาเศษขนมปังกรอบปานกพิราบอยู่ ส่วนแนนซี่โบโบฟิตก็กำลังพยายามล้วงกระเป๋าของผู้หญิงที่เดินผ่านไปผ่านมา แน่นอนว่าคุณนายดอทไม่เห็นพฤติกรรมเหล่านี้อีกตามเคย โกรเวอร์กับผมนั่งอยู่บนขอบของน้ำพุไกลจากคนอื่นๆ เพราะคิดว่าถ้าทำแบบนี้แล้วคนอื่นจะไม่มองว่าพวกเรามาจากโรงเรียนแบบนั้น โรงเรียนสำหรับพวกเด็กประหลาดที่น่าสมเพชที่ไม่มีที่ไหนยอมรับ โดนกักตัวไว้เหรอ โกรเวอร์ถาม เปล่า ผมตอบ บรันเนอร์ไม่ทำอย่างนั้นหรอก เขาแค่ย้ำเรื่องเดิมๆน่ะ ฉันอยากให้เขาเพลาๆลงบ้าง คือแบบว่าฉันไม่ใช่อัจฉริยะมาจากไหนนะ โกรเวอร์เงียบไปพักใหญ่ ผมคาดว่ากำลังจะได้ยินคำปลอบใจแนวปรัชญาอันลึกล้ำกลับมาเสียอีก แต่เขากลับพูดว่า ฉันขอกินแอปเปิลของนายได้ไหม อารมณ์แบบนี้ผมไม่เจริญอาหารนัก ก็เลยยกแอปเปิลให้กับเขาไป ผมนั่งมองดูขบวนรถแท็กซี่ไหลไปตามถนนสาย 5 พลางนึกถึงอพาร์ตเมนต์ของแม่ มันอยู่ในย่านอัพทาวน์ซึ่งไม่ไกลจากตรงนี้มากนัก ผมไม่ได้พบกับแม่มาตั้งแต่หลังคริสต์มาส ผมอยากจะกระโดดขึ้นรถแท็กซี่และนั่งกลับบ้านแทบตาย แม่คงจะกอดผมด้วยความดีใจ แม่คงจะกอดผมด้วยความดีใจ แต่แม่คงผิดหวังด้วย หลังจากนั้นแม่ก็จะส่งผมกลับไปที่โรงเรียนยองซี และย้ำให้ผมพยายามให้มากยิ่งขึ้น นี่เป็นโรงเรียนแห่งที่ 6 แล้วที่ผมย้ายมาในรอบ 6 ปี และไม่แน่ว่าผมกำลังจะโดนไล่ออกอีกครั้งหรือเปล่า ซึ่งผมคงจะทนเห็นสีหน้าเศร้าๆแบบนั้นของแม่ไม่ได้อีกแน่ คุณบรันเนอร์หยุดรถเข็นของเขาอยู่ตรงพื้นทางลาดสำหรับคนพิการ เขากินผักขึ้นช่ายไปพร้อมๆกับอ่านนวนิยายปกแข็ง ร่มสีแดงกางอยู่หลังรถเข็นของเขา ทำให้มันดูเหมือนเป็นโต๊ะกาแฟเคลื่อนที่ได้มากกว่าจะเป็นรถเข็น ผมกำลังจะแกะแซนด์วิชกิน แต่แล้วแนนซี่โบโบฟิตก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของผมพร้อมกับเพื่อนๆที่น่ารังเกียจของเธอ ผมว่าตอนนี้เธอคงเบื่อกับการล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวแล้ว เธอเริ่มโยนอาหารกลางวันที่เหลือลงบนตักของโกรเวอร์ โอ๊ะ เธอยิ้มกว้าง เผยให้เห็นฟันเก กระของเธอเป็นสีส้ม เหมือนถูกใครเอาขนมชีโต๊ดมาพ่นใส่หน้า ผมพยายามข่มใจให้เย็น ครูที่ปรึกษาในโรงเรียนเคยบอกกับผมเป็นล้านครั้งแล้วว่า ให้นับ1 ถึง 10 ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้ แต่ตอนนี้ผมโกรธมากจนลืมคำพูดนั้น ลืมหมดทุกอย่าง ได้ยินเพียงเสียงคลื่นดังก้องอยู่ในหัว ผมจำไม่ได้ว่าสัมผัสถูกตัวของเธอ มารู้ตัวอีกที แนนซี่ก็กำลังนั่งก้นจ้ำเบ้าอยู่ในน้ำพุแล้ว เธอร้องตะโกนว่า เพอร์ซี่ผลักหนู คุณนายดอทพลันปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของผม เด็กบางคนยังคงซุบซิบกันอยู่ เมื่อกี้นายเห็นไหม น้ำ เหมือนน้ำม้วนขึ้นมาดูดเธอลงไป ผมไม่รู้ว่าพวกเขาพูดเรื่องอะไรกัน ผมรู้แค่ว่าตอนนี้ผมมีปัญหาอีกแล้ว ทันทีที่คุณนายดอดรู้ว่าแนนซี่ไม่เป็นอะไร และรับปากว่าจะซื้อเสื้อตัวใหม่ให้เธอจากร้านขายของที่ระลึก คุณนายดอดก็หันมาทางผม ในดวงตาของเธอมีประกายลิงโลด เหมือนเธอรอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมาตลอดทั้งเทอม เอาล่ะที่รัก รู้แล้วครับ ผมบ่นพึมพำ นั่งลบสมุดเลขเก่าๆตลอดทั้งเดือน นั่นไม่ใช่ประโยคที่ผมควรพูดออกไปเลย มากับฉันเดี๋ยวนี้ คุณนายดอดพูด เดี๋ยว โกรเวอร์ร้องเรียกเบาๆ ผมทำต่างหาก ผมเป็นคนผลักเธอเอง ผมจ้องโกรเวอร์เขม็งและรู้สึกอึ้ง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโกรเวอร์พยายามปกป้องผม แต่คุณนายดอดก็ขู่โกรเวอร์จนเขากลัวแทบตาย เธอถลึงตามองโกรเวอร์ จนคางที่มีเคราหรอมแหรมของเขาสั่นกึกกัก ครูไม่คิดอย่างนั้นหรอกนะ คุณอันเดอร์วูด เธอพูด แต่เธอต้องอยู่ที่นี่ โกรเวอร์มองดูผมอย่างสิ้นหวัง ไม่เป็นไรเพื่อน ผมบอกกับเขา ขอบใจนะ ที่รัก คุณนายดอดคำรามใส่ผม เอาล่ะ แนนซี่โบโบฟิตยิ้มเยาะ ผมส่งสายตาข่มขู่ให้เธอ จากนั้นก็หันไปทางคุณนายดอด แต่เธอไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ตอนนี้เธอกำลังยืนอยู่หน้าประตูทางเข้าพิพิธภัณฑ์ชั้นบนสุดของบันได พร้อมทั้งกวักมือเรียกผมให้เดินตามไป เธอไปอยู่ตรงนั้นเร็วขนาดนั้นได้ยังไงกัน ผมประสบกับช่วงเวลาแบบนี้บ่อยครั้ง ช่วงเวลาที่สมองของผมเหมือนหลับไปหรืออะไรสักอย่าง รู้ตัวอีกทีก็พบว่าตนเองพลาดอะไรบางอย่างไปแล้ว เหมือนกับชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ของจักรวาลหลุดออกมา และผมก็ได้แต่จ้องมองช่องว่างที่ขาดหายไปนั้น ครูที่ปรึกษาในโรงเรียนบอกว่านี่เป็นอาการหนึ่งของโรคสมาธิสั้นและ hyperactive นั่นคือสมองจะไม่ทำการประมวลผลในบางครั้ง แต่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนัก ผมเดินตามคุณนายดอสไป พอขึ้นไปบันไดได้ครึ่งทาง ผมก็เหลือบกลับมามองโกรเวอร์ เขาหน้าซีด พร้อมทั้งมองดูผมสลับกับคุณบรันเนอร์ เหมือนเขาอยากให้คุณบรันเนอร์ได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ แต่คุณบรันเนอร์กำลังหมกมุ่นอยู่กับการอ่านนิยาย ผมหันกลับมาก็พบว่าคุณนายดอสหายไปอีกแล้ว คราวนี้เธอยืนอยู่ข้างในตึกที่สุดปลายของโถงทางเข้าพิพิธภัณฑ์ โอเค ผมรู้แล้วว่าเธอจะบังคับให้ผมซื้อเสื้อตัวใหม่ในร้านขายของที่ระลึกให้กับแนนซี่ แต่ปรากฏว่านั่นดูจะไม่ใช่แผนที่เธอวางไว้ ผมเดินตามเธอเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ เมื่อเดินตามเธอทัน เราก็กลับมาอยู่ในห้องจัดแสดงของยุคกรีกและโรมันอีกครั้ง ในห้องจัดแสดงไม่มีใครเลยนอกจากเราสองคน คุณนายดอทยืนกอดอกอยู่หน้ารูปสลักหินอ่อนของเทพเจ้ากรีกเหนือบานประตู เธอส่งเสียงประหลาดในลำคอเหมือนกับเสียงคำราม แต่ถึงแม้จะไม่มีเสียงแบบนี้ ผมก็รู้สึกเครียดพออยู่แล้ว กับการอยู่กับพวกครูตามลำพัง มันให้ความรู้สึกแปลกๆ โดยอย่างยิ่งกับคุณนายดอทที่เหมือนมีอะไรบางอย่างในแววตาของเธอ ขณะจ้องมองรูปปั้นเทพเจ้ากรีก เหมือนกับเธอนั้นต้องการจะบดขยี้มันให้เป็นผุยผง เธอทำให้พวกเราวุ่นวายกันมากเลยนะที่รัก เธอพูด ผมตอบอะไรที่มัน safe ๆไว้ก่อนว่า ครับ เธอพับแขนเสื้อแจ็คเก็ตหนังขึ้น เธอคิดว่าจะรอดตัวไปได้งั้นเหรอ สายตาของเธอมันยิ่งกว่าโมโห มันดูเหมือนกับสายตาของปีศาจร้ายไม่มีผิด เธอเป็นครูนะ เธอคงไม่ถึงขั้นลงมือทำร้ายผมหรอก ผมคิดขึ้นมาอย่างหวาดๆ ก่อนที่จะพูดออกไปว่า ผมจะพยายามให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ ทันใดนั้นสายฟ้าก็ทำให้อาคารทั้งหลังสั่นครืน พวกเราไม่โง่หรอกนะ เพอร์ซี่ แจ็กสัน คุณนายดอดพูด มันขึ้นอยู่กับเวลาว่าเราจะรู้ตัวตนของเธอเมื่อไหร่ สารภาพมาซะ แล้วเธอจะได้ตายสบายขึ้น ผมไม่รู้เลยว่าเธอกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ ผมคิดออกเพียงแค่ว่าพวกครูอาจจะรู้เรื่องที่ผมแอบเอาขนมเข้ามาขายให้เด็กๆทั้งหอกิน เพราะมันผิดกฎ หรือบางทีพวกเขาอาจจะรู้ว่ารายงานเกี่ยวกับทอมซอเยอร์ที่ผมส่งไปนั้น จริงๆแล้วผมดาวน์โหลดข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ต โดยที่ผมไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนั้นเลย และตอนนี้พวกเขาคงอยากจะลดเกรดของผม หรือแย่กว่านั้นคือพวกเขาคงอยากจะบังคับให้ผมอ่านหนังสือเล่มนั้นจริงๆ ว่ายังไงล่ะ เธอถาม ครูครับ ผมไม่ได้เวลาของเธอหมดแล้ว เธอขู่ฟ่อ แล้วเรื่องประหลาดที่สุดก็เกิดขึ้น ดวงตาของเธอลุกโชน ราวกับก้อนถ่านในเตาเนื้อย่าง นิ้วของเธอยืดยาวขึ้นกลายเป็นเล็บสัตว์ เสื้อแจ็คเก็ตของเธอละลายหายไปเป็นปีกหนังเรียบมันคู่ใหญ่ เธอไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นยายแม่มดหนังเหี่ยวที่มีปีกค้างคาว กรงเล็บ และปากซึ่งเต็มไปด้วยเขี้ยวสีเหลืองอ๋อย และเธอกำลังจะฉีกผมเป็นชิ้นๆ จากนั้นอะไรๆก็ยิ่งพิสดารมากขึ้นกว่าเดิม คุณบรันเนอร์ที่เมื่อครู่ยังนั่งอยู่บนรถเข็นหน้าพิพิธภัณฑ์นั้น บัดนี้กลับบังคับรถเข้ามาทางประตูของห้องจัดแสดง ในมือของเขามีปากกาด้ามหนึ่ง โว้โห เพอร์ซี่ เขาตะโกนพร้อมกับโยนปากกาขึ้นไปในอากาศ คุณนายดอดพุ่งปราดเข้ามาที่ผม ผมร้องเสียงหลง พร้อมถลันหลบกรงเล็บของเธอ ซึ่งแหวกฝ่าอากาศมาข้างๆหูของผม ผมรับปากกาลูกลื่นนั้นไว้ได้ แต่แล้วพอมันอยู่ในมือของผม มันก็ไม่ใช่ปากกาอีกต่อไป มันกลับกลายเป็นดาบ ดาบสำริดของคุณบันเนอร์ ซึ่งเขามักจะใช้มันเป็นประจำในวันประลอง คุณนายดอทหมุนตัวมาทางผม แววตาเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ เข่าของผมอ่อนปวกเปียกไปหมด มือก็สั่นระริกจนดาบแทบจะหลุดออกจากมือ เธอตะโกนก้อง ตายซะเถอะที่รัก แล้วเธอก็บินตรงมาที่ผม ความหวาดกลัวแล่นผ่านไปทั่วร่าง ผมขยับตัวตามสัญชาตญาณโดยยกมือขึ้นตวัดดาบ คมโลหะกระทบถูกหัวไหล่ของเธอ เฉือนผ่านร่างของเธอไปอย่างง่ายดาย ราวกับฟันใส่ของเหลว บังเกิดเป็นเสียงดัง ราวกับคุณนายดอทได้กลายสภาพเป็นปราสาททรายซึ่งตั้งอยู่ตรงหน้าพัดลมตัวใหญ่ เธอระเบิดออกเป็นสีเหลือง ระเหยเป็นไอ และไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้เลย ยกเว้นเพียงแต่กลิ่นกำมะถัน เสียงร้องโหยหวนและไอปีศาจในอากาศ ราวกับว่าดวงตาสีแดงเพลิงคู่นั้นยังคงจ้องมองผมอยู่ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ผมยืนอยู่ตามลำพัง ในมือของผมยังมีปากกาลูกลื่นอยู่ คุณบรันเนอร์ไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากผม มือของผมยังคงสั่นระริก อาหารกลางวันที่กินไปคงจะมีเห็ดพิษหรืออะไรทำนองนั้นเจือปนอยู่แน่ๆ หรือว่าผมจินตนาการเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้นมาเอง ผมเดินกลับออกมาข้างนอก ฝนเริ่มตกแล้ว โกรเวอร์ยังคงนั่งอยู่ข้างๆน้ำพุ เขาเอาแผนที่มากางแทนร่ม แนนซี่โบโบฟิตก็ยังอยู่ตรงนั้นเช่นเดิม เนื้อตัวเปียกปอนไปหมดจากการว่ายน้ำเล่นในน้ำพุ เธอกำลังบ่นพึมพำอยู่กับเพื่อนๆจอมอัปลักษณ์ เมื่อเห็นผมเดินออกมาเธอก็พูดว่า หวังว่านายคงจะโดนคุณนายเคอร์หวดก้นนะ ผมถามว่าใครนะ ก็ครูของพวกเราไงเรา เจ้าโง่ ผมกระพริบตาปริบๆ เราไม่มีครูชื่อคุณนายเคอร์ซะหน่อย ผมถามแนนซี่ว่าเธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน เธอเพียงแค่กรอกสายตาไปมาและเดินหนีไป ผมถามโกรเวอร์ว่าคุณนายดอทไปไหนแล้ว เขากลับถามผมว่าใครนะ แต่เขาดูลังเลนิดหนึ่งก่อนที่จะพูด และเขาก็ไม่ยอมสบตาผม ผมเลยรู้ว่าเขากำลังอำผมอยู่ ไม่ตลกนะเพื่อน ผมบอกนี่เรื่องซีเรียส เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นเหนือศีรษะของผม ผมเห็นคุณบรันเนอร์กำลังนั่งอ่านนิยายอยู่ใต้ร่มสีแดง เหมือนเขาไม่ได้ขยับไปไหนเลย ผมเดินเข้าไปหาเขา เขาเงยหน้าขึ้นเมื่อถูกขัดจังหวะ นั่นคงเป็นปากกาของครูสินะ คราวหน้ากรุณาเตรียมอุปกรณ์การเขียนของตัวเองมาด้วยล่ะคุณแจ็คสัน ผมยื่นปากกาคืนให้กับคุณบรันเนอร์ ผมแทบจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าผมยังถือมันอยู่ ครูครับ ผมพูด คุณนายดอทหายไปไหนครับ เขาจ้องมองผมด้วยสีหน้างุนงง ใครกัน ครูผู้หญิงอีกคนไงครับ คุณนายดอท ครูสอนคณิตเบื้องต้นนะครับ เขาขมวดคิ้ว พลางยืดตัวนั่งหลังตรง สายตาของเขาดูกังวลเล็กน้อย เพอร์ซี่ ทัศนศึกษาครั้งนี้ไม่มีคนชื่อคุณนายดอทนะ และเท่าที่ฉันรู้ ในโรงเรียนยองซีก็ไม่เคยมีคุณนายดอทเหมือนกัน เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ และพบกันในตอนต่อไปครับ